ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม Sol Zelos T.V. กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดอุปกรณ์ต่อจากคลิปที่แล้วแบบเป๊ะๆเลยนะฮะอ๋อ เยี่ยมไปเลยนะเป็นอุปกรณ์เจ็ดดาวสามชนิดนะครับผม อ๋อน่ารักนะครับอุปกรณ์สวยดีนะครับผมตัวนี้ ผมก็จะมาเปิดด้วยกันเออ สองครั้งนะครับผม ครั้งละสองร้อยก็เป็นสี่ร้อยนะครับผม สี่ร้อยนะครับผมโอเค ก็มาครับจะเปิดกันเลยนะสำหรับกิจกรรมเดือนพฤษภานะครับ กาชา special เกียร์นะมา ห้าถึงเจ็ดดาว ไปกัน มาครับ ขอเจ็ดดาวมาหนึ่งอันปลอบใจก็ได้นะ มา อันแรกจะเป็นอะไรเอ่ยห้าบวกหนึ่งอะปึ้ง ค้อนหัวกะโหลก ไม่ดีเลยต่อไปครับ โอ้โหห้าดาวมาเลยวะ ใช่ไหมเนี่ย อืมหนึ่งดาวมาแล้วครับแต่ ไม่ใช่ของที่ต้องการเลยนะ ต้องการแบบสองดาวนะจัดไป อุ้ยลาฟินิกนะ จัดไปโอ้โหอะไรครับนี่ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยอยากเปิดเกียร์เลยเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหสุดท้ายครับ อือหือ อือหือ รู้ดีฉันไม่คู่ควร อ๋อ เพียนะ เพียที่ไม่ได้ <laughs> โอ้โหมาอีกรอบหนึ่งกันดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอืมเต็มไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะมา มานะ special เดือนพฤษภา ต้องมาแล้วนะอือหือกางเกง ดวงโคตรสวย มาครับเสื้อคลุมมาครับ อุ้ย ดาวออกสามอันเลย โอ้โหถ้ามึงไม่ให้ก็หนึ่งดาวปีกมาปลอบใจกูก็ได้อืม หัวร้อนนะขอโทษด้วย <laughs> ไป กระเป๋า โอ้โห โหดได้อีก โอ้โห สีเหลืองทอง สรุปครับเกียร์ เปิดไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะ <laughs> สำหรับเกียร์ โอ้ my god นะครับผม เกลือไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะ โอ้เลยแต่ฮีโร่นะครับผม ผมจะทำการเปิดให้มันบัฟก่อนนะ สำหรับเจ้าฮีโร่อืมเนี่ย โอ้โห ซึ่งต้อง เกียร์ของฉัน ทำไมมันได้ยากขนาดนี้นะโอเค <laughs> โอเคครับตรงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เออ บ๊ายบาย อืม